กลิ่นหอมออกแล้ว
ใช่ เครื่องคั่วพริกคั่วถั่วคั่วงาตัวเล็กนะครับ 16x18 นิ้ว ท่านที่สงสัยการทำงานนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟฟ้าในการทำให้มอเตอร์หมุน ใช้เตาแก๊สนะฮะอันนี้เป็นหัวเตาแก๊สนะครับ สามารถใช้เตาแก๊สก็ได้ เตาถ่านก็ได้นะครับ ให้ความร้อนนะครับ โอ่งมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จนกว่าจะได้ตามระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ บ้างก็ 15 นาที 20 นาทีก็แล้วแต่นะครับ ปรับไฟเบาแรง หัวแก๊สนี้เป็นหัว KB5 นะครับ พอดีถอดไอ้ชุดใหญ่ออกข้างล่างครับ ก็จะเหลือเท่านี้นะครับ แล้วก็รัดติด เครื่องก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันดีตรงที่ว่ามันไม่มีกลิ่นรบกวนชาวบ้านนะครับ มันก็จะมีก็ตอนเราเปิดเทออกตอนใส่เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สามารถทำต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กสุด ก็จะมีใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น 21x25 แล้วก็ใหญ่สุดก็จะเป็น 25x28 นิ้วนะครับ โอเค นะครับ สามารถคั่วพริกคั่วถั่วคั่วงาได้นะครับ